สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำตัวกันเพราะว่าเปิดรายการเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
โอ้พวกนี้ไม่เห็นเขา
เห็นนะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ
นี่คือในห้องเรียนนะคะ มีโต๊ะกรรมการ
ค่ะ ไปแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
คนแรกเลยนะคะ
คนแรกแจง
ก็ชื่อเล่นชื่อแจนนะคะ ชื่อจริงวรัทยาบุญชาพันธ์
ไม่ต้องบอกว่ามีแฟนด้วย
นะคะ ก็อายุ สิบ ปีนะคะ ก็เกิดวันที่ สิบสาม เดือนกันยายน สองห้าสี่แปด นะคะ ชอบสีเขียวค่ะ เออกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือด เอ บี นะคะ
อายุ อายุแล้วไง
ก็ไปดูคนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
แต่วันนี้เราไม่
ชื่อ
วันนี้อีกแล้วอ่ะ
ชื่ออิงนะคะ ชื่อจริงชื่อสุพนันท์บุรมาศนะคะ แล้วก็ชอบสีม่วงนะคะ เลือดกรุ๊ปโอ เกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าสี่แปด นะคะ อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ ไปดูคนต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ ชื่อจริงออนเปียคงทน ชื่อเล่น เออ ไม่ใช่ เกิดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ สองห้าสี่เก้า อายุ สิบ ปีนะคะ ชอบสีเขียวเลือดกรุ๊ป เอ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ ชื่อเด็กหญิงรันชิดาคุณสมบัติค่ะ เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าสี่เจ็ด ค่ะ ชอบชอบสีแดงนะคะ เลือดกรุ๊ปโอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ก็เราก็ขอฝากรายการนะคะ ก็อย่าลืม
ช่องนี้ด้วยนะ
กดไลค์ กดซับสไครบ์
กดแชร์
นะคะ
แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ บ๊ายบาย ไปปิดแป๊บ